ก็หลังจากที่ผมไม่ได้ทำร้าน rebornshop มานานนะครับ ตอนนี้ rebornshop เนี่ยเรียกได้ว่าอัปเดตไปค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ นอกจากสินค้าของทางรหัส Blox Fruits แล้วเนี่ย ยังมีของ Skibidi Toilet มาใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ถ้าอัปเดตร้านอย่างนี้แล้วผมก็ต้องมาทำคลิปอัปเดตรหัสอะไรต่างๆของเขาด้วยอีกเช่นเคยนะ แต่ก่อนเราจะไปดูรหัสที่ผมจะซื้อกันเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูหมวดหมู่ต่างๆที่อัปเดตมาในทางร้าน rebornshop เลยดีกว่า โอเค อย่างแรกนะครับ เป็นประกาศจากทางร้านนั่นเองนะ ก็จะเป็นแบบตามเดิมนะครับ คือถ้ารหัสมีปัญหาเนี่ยก่อนซื้อให้กดอัดคลิปไว้ก่อนนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นบริการจำหน่ายไก่ตันนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นของ Blox Fruits แบบที่เราคุ้นเคยกัน แล้วก็ของ Tower Defense นะครับ เป็นตัว unit นะครับ กับการเติมเพชรอะไรต่างๆ ซึ่งราคาที่เห็นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างถูกแล้วก็ได้ตัวดีมากๆเลย แล้วก็วงล้อนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมเพิ่งจะเห็นว่าอัปเดตใหม่นะ เป็นวงล้อสุ่มนี่เอง ซึ่งดูอะไรต่างๆเนี่ยเป็น Skibidi Toilet Tower Defense แน่นอนนะครับ สุ่มเนี่ยแค่ 39 เครดิตเท่านั้น แล้วก็ส่วนหัวข้อต่อไปนะครับ ก็จะเป็นทำ ID เทพ Blox Fruits นั่นเองก็คือเราจะใส่ ID ของเราเข้าไปนะครับ แล้วก็กดสินค้าที่เราต้องการเดี๋ยวทางร้านเนี่ยเขาจะเข้าไปทำ ID ให้เรานั่นเอง โอเค แล้วก็บริการต่างๆนะครับ มีเพิ่มเติมตรงนี้เป็นบริการจำหน่ายเซต unit นะครับ Toilet Tower Defense แล้วก็บริการจำหน่ายกล่องสุ่ม ID นะครับ ซึ่งเป็นที่เราคุ้นเคยกันจากคลิปหลาย ๆ คลิปที่แล้ว ก็มีกล่องสุ่มไก่เทพนะครับ แล้วก็กล่องสุ่ม Toilet Tower นะครับ Tower Defense เองโอเค ซึ่งวันนี้นะครับเราจะไม่ได้โฟกัสจากพวกกล่องสุ่มพวกนี้นั่นเอง เดี๋ยวผมจะไปโฟกัสที่รหัสที่เราจะเอามา vs กันนั่นเองนะ แล้วก็ก่อนที่จะซื้อก็อย่าลืมเติมเงินด้วยนะครับ ให้กดมาเติมเงินผ่านระบบอัตโนมัติตรงนี้นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขานอกจากการเติมด้วยแบบระบบของขวัญแล้วเนี่ยจะมีการเติมเงินที่เพิ่มมาเป็นการสแกน QR code แล้วก็กรอกโค้ด แต่การเติมเงินด้วยของขวัญเนี่ยผมว่าง่ายสุดแล้วนะ เป็นซองอั่งเปา ให้ใส่ลิงก์อั่งเปาไปนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมจะทำเป็นอยู่แล้วนะ โอเค พอเราเติมเงินอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเครดิตก็จะขึ้นมาสามารถดูเครดิตด้วยการไปติ๊กนะครับที่โปรไฟล์แล้วนั่นเองเขาก็จะเขียนว่าเครดิต ซึ่งผมเติมมา 500 นี่นะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะซื้อ 49 บาท vs กับ 289 บาทกันนะ โอเค ก็กดซื้อ 49 บาทไปเลยนะ ผมซื้อ 3-7 หมัดนี่เอง เดี๋ยวจะกดซื้อเลย โอเค พอกดซื้อเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าซื้อสินค้าสำเร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็น 289 นะ โอเค กดซื้อไปเลยนะ ซึ่ง 289 เนี่ยมีการันตี 7 หมัดสมอ แล้วก็ V4 tier 10 นะครับ โอเค พอซื้อรหัสอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็จะเข้ามาที่ประวัติการซื้อและฟาร์มเลยนะ แล้วก็จะได้รายการที่เราซื้อไปนะครับแล้วก็ตรงของที่ได้เนี่ยก็จะเป็นรหัสที่เราได้รับนะ เดี๋ยวผมก็จะเอารหัสพวกนี้ไปใส่แล้วก็มารีวิวรหัสกันเลยนะครับ ว่าราคาที่ต่างกันเยอะมากขนาดนี้เนี่ยเราจะได้ของต่างกันมากไหมนะ โอเคนะครับ เราวาร์ปมาที่รหัส 49 บาทแล้วนะ ซึ่งเป็นตัวน้องเบคอนอย่างนี้เลยนะครับก็อย่างที่เราเห็นนะเงินเรามีอยู่ประมาณ 18 ล้านนะครับ กับ fragment เนี่ยประมาณ 45,000นะครับ 2,550 ก็คือตันเลยตอนนี้ ที่เราได้เห็นแบบชัดๆเลยนี่คือโอเด้งคู่นะครับ ก็มีโมจิโอเคโมจินี่ก็ mastery 300 กว่าถือว่าโอเคนะสำหรับ 49 บาท เดี๋ยวเรามาดูไอเทมกันบ้างนะครับ ก็จะมี โอเด้งนะครับ แล้วก็ของต่างๆที่พวกสาย PVP เขามีกันนะ โอเค แล้วสำหรับผลที่เราได้เนี่ยก็จะเป็นผลประมาณนี้ โอเค ก็สำหรับ 49 บาทจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าถามว่าสำหรับผมคุ้มไหมเนี่ย ก็คือได้ God Human แบบ Mastery เต็มเนี่ย แล้วก็พวกโมจิที่เราไปอัพต่อได้นะครับ แล้วก็ดาบโอเด้งนี่ผมว่ามันน่าจะคุ้มแล้วนะสำหรับ 49 บาทเนี่ย โอเค แล้วนี่ก็คือฮาคีนะ เป็นฮาคีสีรุ้งซะด้วยนะ ผมว่ารหัส 49 บาทเนี่ยคือถ้าใครอยากได้แบบเอาไป PVP กับเพื่อนนี่คือแบบถือว่าใช้ได้เลยนะ คือของมันครบสำหรับการ PVP มากๆนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรหัสเทพต่อไปเลยดีกว่าครับ นี่ก็คือรหัสราคา 289 บาทนี่นะครับ ซึ่งเราจะเห็นสมอติดมากับหลังเราเลยนะ แล้วก็ได้เผามิง V4 นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าการันตี แล้วก็มี tier 10 ด้วยก็แสดงว่าการันตี tier 10 นะ เผามิงนี้นะ โอเค แล้วก็สมอที่ติดกับเรามา ผมว่าผมชอบสมอนี้มากเลย เพราะโซ่มันแกว่งได้มันเท่ดีนะครับโอเคแล้วเราก็ได้หมัดแดงมานะครับ ไม่รู้ว่าใครเรียกหมัดแดงหรือเปล่านะ ผมเรียกหมัดแดงเพราะว่าส่วนใหญ่นี่มันแดงหมดเลยนะ โอเค แล้วก็เคียวนะครับ นี่มีปักด้วยในโคตรเท่เลย แล้วก็โมจินะครับ301 mastery นี่ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ เงิน 83 ล้าน fragment อีก100,000นะครับ ถือว่าพร้อมที่ไปทำทุนต่อเลยก็ว่าได้สำหรับใครที่ไม่ชอบเล่นสมอนี่ก็มาเล่นโอเด้งได้นะครับ แล้วก็มีเคียวอีกต่างหาก นี่มันพร้อมสำหรับ PVP โว้ได้เวนอมมาด้วยนะ ได้เวนอมแถมแมมมอสด้วย แมมมอสนี่น่าจะไม่นิยมเท่าไหร่นะครับ ผมเห็นเขาใช้เวนอมเยอะมากกว่านะ โอเค ถือว่าคุ้มเลยนะครับสำหรับใครที่เบื่อสายโมจิจะเอาไป PVP นี่ก็ไปเล่นสายอื่นได้เลยนะครับเขามีให้พร้อมนะผลแต่สมอเวลาอยู่ตอนกลางคืนนี่ผมว่า skill มันเท่กว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะ นี่อย่าลืมนะครับว่าแค่ 289 บาทนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้รหัสดีๆแบบนี้เนี่ยอย่าลืมเข้ามาที่ร้าน rebornshop นะ นอกจาก rebornshop จะมีรหัส Blox Fruits แล้วเนี่ยเขายังมีรหัสเกี่ยวกับ map ต่างๆด้วยนะครับ อย่างเช่น Toilet Tower Defense นะ ซึ่งสำหรับใครชอบ map อะไรต่างๆที่ rebornshop มีขายเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาเลือกดูได้เลยนะ แล้วก็อีกอย่างที่จะสำคัญมากก่อนที่เราจะซื้ออะไรนะครับให้อัดคลิปก่อนเนาะ ซึ่งพอรหัสมีปัญหาอะไรเนี่ยเราส่งคลิปไปให้ของทางร้าน rebornshop เขาก็จะเคลมให้เราเลยนะครับ ถ้าหลักฐานเนี่ยมันไม่มีการตัดต่อหรือมันไม่มีการแบบโกงตัดอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ามันแบบเป็นหลักฐานจริงๆนะเราก็สามารถส่งเคลมได้เลยนะครับ โอเค ก็สำหรับร้าน rebornshop ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับใครเนี่ยที่ผมไม่ได้ทำแบบลงชื่อเข้าใช้ให้ดูในตอนแรกท่านผู้ชมสามารถไปดูคลิปที่แล้วของผมได้นะคือผมทำเกี่ยวกับการสมัครสมาชิกแบบสำหรับคนที่ทำไม่เป็นจริงๆนะครับก็เข้าไปดูได้เลยแต่ผมว่าท่านผู้ชมจะทำเป็นอยู่แล้วเพราะการสมัครสมาชิกเนี่ยคือถ้าสมัคร Google เป็นนะนี่ก็คือสมัครเป็นแน่นอนนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมลาเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ